อู้ ว้าว คนเข้ามาดูเยอะเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศเก็บน้องบีเก็บมาลาเอียดสีชาย <laughs> ขอบคุณคนดูทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้ หัวใจ หัวใจ ดอกไม้ ฉันก็รักทุกคนเหมือนกัน ขอบคุณนะคะคุณลีลาวดีที่ส่งของขวัญมาให้ เอ้ย โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยโอ้ยสาวๆเขาไม่เหนื่อยกันบ้างนี่ไงเนี่ยไลฟ์สดอะไรประมาณนี้เนี่ยโอ้ยเราไลฟ์แป๊บเดียวก็ว่าเหนื่อยแล้วได้ดูกันไหมคะคุณผู้ชมใน TikTok ตอนนี้เขาฮิตกันมากเลยสาวสวยแต่งตัวเป็นตุ๊กตาเหมือนในเกมไลฟ์สดแล้วก็มีของขวัญส่งมาให้แล้วก็ทำตามของขวัญที่ส่งเข้ามาเนี่ยแหละแต่มัวแต่เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเดี๋ยวขอไปเก็บผ้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อนะคะทุกคนทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องสภาพอากาศกันก่อนเลยนะคะแม้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงค่ะแต่ก็ยังมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่างทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนตกหนักบางแห่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อิชิวอิชิวต้องระวังไม่สบายกันด้วยนะคะฝนตกเยอะในช่วงนี้ค่ะส่วนพรุ่งนี้ฝนตกที่จังหวัดใดบ้างเดี๋ยวไปดูกันหน่อยในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ พรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะตกหนักได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางและตากค่ะภาคอีสานฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันต้องระวังฝนตกหนักที่หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์และมหาสารคามภาคกลางฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะส่วนมากตกที่นครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากตกที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรภาคใต้ฝนตก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะตกได้ที่เพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ อู้ พื้นที่ไหนที่ฝนตกอย่าลืมกางร่มกันด้วยนะคะอะชิวอะชิวเดี๋ยวจะไม่สบาย โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินกับการ keep character เนี่ยหลายคนยังงงอยู่ใช่ไหมถ้าดู TikTok เนี่ยต้องรู้แน่เลยว่ากำลังทำเลียนแบบอะไรอยู่แต่หลายๆคนรู้ไหมคะว่านี่คือการแต่งตัวเลียนแบบเหมือนเป็นตุ๊กตาสาวสวยอะไรแบบนี้แต่งตัวทำท่าทางเหมือนละครในเกมเนี่ยค่ะทำยังไงก็ได้ไม่ดูให้ดูเหมือนคนนะให้ดูเหมือนตุ๊กตาเป็นไงคะพอจะได้ไหมคะแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยคือเท่าไหร่นะคะขอกลับไปเอออ่านข่าวแบบเดิมก็แล้วกันนะคะตอนนี้เปลี่ยนตัวเออเปลี่ยนชุดก่อนเลยดีกว่าค่ะรู้สึกมันไม่ใช่เรายังไงก็ไม่รู้ลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ อาชิวอาชิวแบลกรุบแบลไม่ไหวเปลี่ยนชุดดีกว่า
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ